สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังจะเดินทางจากกำแพงเพชรไปยังจังหวัดนครสวรรค์นะคะ จังหวัดกำแพงเพชรนี้ก็จะเป็นที่ราบลุ่มนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ ตอนนี้ก็มีการทำนาแล้วนะคะ เขียวชอุ่มน้ำอุดมสมบูรณ์นะคะ สองฟากทางมีต้นไม้นะคะ สวยงาม โดยเฉพาะต้นอินทนินหรือต้นตะแบกนะคะ ซึ่งออกดอกสีม่วงนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ และขณะเดียวกันก็มีต้นสักนะคะ อยู่ด้านขวามือ ต้นสักนี้ก็เป็นต้นไม้ใหญ่นะคะ สามารถที่จะนำไปสร้างบ้านได้นะคะต้นตะต้นตะแบกหรือต้นอินทนินออกดอกสีม่วงนะคะ สีม่วงสีสีสวยงามนะคะ สีแห่งความมั่งคั่งนะคะ สีม่วงนะคะ มีความสวยงามนะคะ ท่านจะมองเห็นต้นตะแบกเป็นระยะระยะนะคะถนนหนทางก็กว้างขวางพอนะคะ ฝั่งเลนซ้ายเลนขวานะคะ สะดวกสบาย แยกเลนซ้ายต่างหากเลนขวาต่างหากทำให้เกิดความปลอดภัยสูงของผู้สัญจรไปมานะคะ ค่ะขับรถอย่าใจร้อนเอื้ออาทรเพื่อนร่วมทาง ขับรถระวังคนข้ามถนนระวังรถนะคะ สวัสดีค่ะ